แคไลก็ส่งหัวใจกอดๆมาให้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณรอยยิ้มบานๆจากแคไลนะคะ แคไลไอแลนด์สวัสดีค่ะจากคิวเพจนะคะ สวัสดีแคไล เออวีอ่านแคไลครั้งแรกนะวีคิดว่าอยู่แถวนนทบุรีเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะวีคิดว่าเออหรือว่าเขาอยู่แถวนนทบุรีเนาะแคไลเนี่ยเนาะ สวัสดีคุณไอ้รวยจากแคไลนะคะ หัวใจกอดๆจากน้ำอ้อยขอบคุณค่ะแอดน้ำอ้อยทักทายกาแฟ ดอกไม้สู้ๆจากพี่อ้ายนะคะ แคไลคุณแคไลสวัสดีค่ะจากน้องอ้อยนะคะเติมหลังคาแคไลกับลงเหมือนเดิม ลงคนเดิมแล้วนะคะจากคิวเพจนะคะ ขอบคุณ I love you ค่ะแคไลสู้ๆจากน้องนินนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้น้องนินก็จะเปิดหน้าใช่ไหม จะบอก เอฟ ซี ให้ไปหา ประกาศประกาศน้องนินจะเปิดหน้าหน้าวินาทีหนึ่งวินาทีนะคะ พระท่านสวดมนต์นะคะพระท่านสวดมนต์ อยู่ตรงไหนนะ พาท่านเทศนะก็เลย ก็เลยหลบมุมสักหน่อย โอ้ยเมื่อกี้นี่ลืมทำไฮไลท์ไว้ไหม โอ้ลืมเติมทำไฮไลท์ดอกตัวนั้นไว้เนาะ ขอบพระคุณค่ะคิวเพชรจากแคไลนะคะ ไอ้รวยขอบคุณค่ะสำหรับกาแฟจาก น้ำอ้อยนะคะน้ำอ้อยบวกหนึ่งค่ะจากคิวเพชรนะคะ คิวเพชรไม่มีอะไรให้ดูหรอกครับ <laughs> จากลงนะคะลงเป็นสายดันเนาะ เป็นสายดันนะคะสาย support นะลง สายดันสาย support มาตั้งตั้งตั้ง สามสี่ล่างนะคะเขามาตั้งสามสี่ล่างนะ เปิดช่วงเปิดช่วงไหนน้องนี้พี่สิจอบ <laughs> ต้องอย่าคลาดสายตานะคะคิว น้องคิวต้องอย่าคลาดสายตานะก็จะมาแวบหนึ่งนะแล้วเขาก็จะเข้านะคะ แต่ต้องขอเวลาทาลิปก่อนสักห้านาทีเด้อ ถ้าจะเปิดเด้อต้องขอเปิดเปิดเลยเปิดเลยอย่างเงี้ย เราต้องลุ้นว่าเปิดเลยเปิดเลยนะน้องนินถึงจะเปิดนะ หัวใจกอดๆน้องมิวก็ค้าใหญ่นะคะ เปิดนานแล้วนี่ครับช่องสีฟ้าใช่ ส่วนมากเมื่อก่อนเขาเปิดเนาะเขาเปิดแต่ภาคหลังนี่เขาไม่เปิดนะคะภาคหลังนี่เขาไม่เปิด เขาบอกว่าเขาอยู่ดีกินดีมากเขาก็เลยไม่เปิดนะภาคหลังเนี่ย เมื่อก่อนเขาก็จะนั่งเนาะนั่งเปิดเนาะ สายว่างงาน <laughs> ลงบอกสายว่างงาน คุณอ้อยสวัสดีครับจากลุงนะคะ สวัสดีพี่น้ำอ้อยจากแครายนะคะน้องเมียนก็หัวเราะนะ ครับใหญ่เลยนะ
สบายดีสบายดี
อาหารเหนือมีน้ำพริกอ่องเนาะ น้ำพริกอ่องอาหารเหนือเขาขายนะคะขายอาหารเหนือ ยิ้มยิ้มจากแครายขอบคุณค่ะ พอแล้วพี่วีอย่าเมา <laughs> อายบ่ น้องเนียนอายเหรอไม่อายหรอกน้องเนียนน้องเนียนน่ารัก บุคลิกเป็นของตัวเองนะคะ น้องเนียนจะมีบุคลิกเป็นของตัวเองที่น่าจดจำเนาะ ใช้เสียงของตัวเองทำคอนเทนต์เป็นของตัวเองนะคะ โอ้มีปลาด้วยวันนี้จะซื้อปลานิลปลานิลผัดกะเพรานะคะ ปลานิลผัดกะเพราน่ากินน่ากินนี่ก็แกงส้มนะคะ ได้แล้วเมนูแล้วไปหาปลาต้องโกกันพี่อ้ายก่อน ไปเป็นตัวตัวโอ้ยปลาต้องโกคนรอคิวยาวจัง ปลาสลิดถูกๆนะคะปลาสลิด คุณประเดชสวัสดีค่ะคุณประเดชสวัสดีนะคะ ซื้อปลากรอบไปกินดีไหม